มันคือระบบการจัดการความปลอดภัยกฟผ.เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น และช่วยลดอุบัติเหตุจากการทำงานให้น้อยลงหรือหมดไป พวกเราเข้มงวดเรื่องระเบียบวินัย แถว ตรง ส้นเท้าชิด อกผาย ไหล่ผึ่ง เราฝึกไปเพื่ออะไร เพื่อเป็นพนักงานที่มีคุณภาพ ท่องจำเอาไว้
เพื่อให้เป็นพนักงานที่มีคุณภาพ
จิตสำนึกที่ดี คือจุดเริ่มต้นของความปลอดภัย
จิตสำนึกที่ดีคือจุดเริ่มต้นของความปลอดภัย
พวกเราต้องรอบรู้เรื่องรถ
รู้เรื่องรถ
ตรวจสอบสภาพรถ รู้ระยะเวลาในการดูแลรักษาเครื่องยนต์
เช็คสภาพยาง
เช็คสภาพน้ำมันเครื่อง
เช็คหม้อน้ำ
ดี พวกเราต้องรอบรู้เรื่องรถ และศึกษาเส้นทางในแต่ละพื้นที่ที่จะไปปฏิบัติงาน อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัย ดี ต้องรอบรู้วิธีการขับรถตามกฎจราจร ดูสัญญาณไฟและป้ายจราจรต่างๆได้ ดี ในการบรรทุกเสาและหม้อแปลงต่างๆ ให้ใช้อุปกรณ์ตึงให้แข็งแรง กรณีที่เสายื่นออกมานอกตัวรถ ต้องผูกธงสีแดงที่เสา และต้องมองเห็นอย่างน้อยในระยะ 150 เมตร
150 เมตร
Very good. ก่อนทำงานทุกครั้ง ต้องมีการค้นหาคาดการจุดอันตรายโดยการทำ KYT เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมด้านความปลอดภัย
กฎความปลอดภัยเข้มงวด เพื่อเพื่อนและตัวเอง อุบัติเหตุเป็นศูนย์เพิ่มพูนความปลอดภัยใส่ใจ KYT ทำดีเพื่อกฟผ.
ก่อนใช้งานกระเช้าต้องตรวจสภาพรถตาม checklist ทำกาวรถยนต์ตรวจค่ากระแสรั่วไหลของเครน
สายไฮดรอลิก
จุดเติมบูม
ใบกระเช้า
แป้นบูม
ฐานบูม
และต้องนำรถกระเช้าเข้าตรวจสภาพตามวาระที่กำหนดด้วย
เฉียบ
ระบบการจัดการความปลอดภัย มันไม่ใช่แค่มาตรการ แต่มันคือชีวิตของทุกคน ทุกการฝึกฝน
เพื่อ
ทุกการทดสอบ ทุกความเอาใจใส่
เพื่อ
เพื่ออะไร
เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการทำงาน
Very good.